เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 22 กันยายน 2564 เนื้อหา ไม่ว่าจะดิ้นรนเหนื่อยสาหัสเยี่ยงทาส ไม่ว่าจะดิ้นรนปานกลางอย่างคนธรรมดา ไม่ว่าจะดิ้นรนน้อยเยี่ยงหมูนุ่ม ต่างก็เหมือนกันอยู่อย่างคือ ไม่เคยไปถึงจุด ที่ชีวิตดีพร้อมจริง ขอแค่มีช่อง ที่จะเหนื่อยหรือเบื่อได้ ก็จะนึกไม่ชอบชีวิตที่เป็นอยู่ขึ้นมาทันที การหวังรอชีวิตที่ดีพร้อมตามปรารถนา แล้วจึงค่อยมีความสุขให้เต็มที่ จึงนับเป็นนโยบายที่ผิดพลาด ถามว่า หวังอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นกันมากไหม ตอบได้เลยว่าเป็นกันทั้งโลก เช่น อันดับต้นๆ นึกว่ารวยกว่านี้เยอะๆ แล้วชีวิตจะสุขพรั่งพร้อม คนส่วนใหญ่ที่ยกระดับฐานะไปถึงจุดนั้นได้ มักกลับมาบอกใครๆว่า สุขภาพสำคัญกว่าความรวย อย่าให้ความรวยปล้นสุขภาพไป อย่ารวยแบบต้องกินยาเป็นกำๆ อย่ารวยแบบต้องจ่ายโรงพยาบาลเดือนละเป็นล้านๆ อันดับรองๆ นึกว่ามีแฟนใจซื่อถือศีลข้อ 3 สะอาดเอี่ยม แล้วชีวิตจะน่าพิสมัยอย่างสมบูรณ์ พวกคิดอย่างนี้พอได้คนแบบนั้นมาเป็นแฟนจริง หลายคนแอบบ่นให้เพื่อนสนิทฟังว่า จืดชืด เอาใจไม่เป็น ไม่เข้าใจเพศตรงข้าม ต่างจากสีสันพันลึกแบบที่เคยเจอในพวกตลบตะแลงเจ้าชู้ไม่เลิก แท้ที่จริงแล้ว การหาความสุขจากชีวิต ที่ยังไม่ดีพร้อม ชีวิตที่ยังไม่ได้ดังใจ ชีวิตที่ไม่เข้าเกณฑ์ที่คนอื่นชอบกัน จึงเป็นนโยบายที่ดีกว่า แล้วก็เป็นไปได้จริงมากกว่า แค่หายใจยาวอย่างมีความสุขเป็นก็เท่ากับปฏิรูปชีวิต ให้สดใหม่ออกมาจากข้างในแล้ว โดยไม่ต้องหาเงินเพิ่มสักบาท ไม่ต้องเจอแฟนถูกใจสักคน เมื่อมองเต็มๆตา ให้เห็นสิ่งที่มีและจับต้องได้ในวันนี้ โดยไม่เอาแต่รำคาญ หาวันหน้าในฝัน ตั้งหน้าตั้งตาปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่ให้ดีขึ้น ตามประสาคิดใหม่ได้เยี่ยงมนุษย์ธรรมดา เพียงแค่นั้น วันหน้าก็อาจมาถึงเดี๋ยวนี้แล้ว ผู้โอดโอยรอชีวิตดีๆ มักเป็นพวกที่หาจุดดีในชีวิตจริงไม่เจอ และ ชีวิต มักย่ำซ้ำอยู่กับความเซ็งเดิมๆ นักหาความสุขจากสิ่งที่มีคือพวกไม่เอาแต่รอให้ชีวิตดี และชีวิตก็มักดีขึ้นกว่าใคร โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ